อ่ะ มีห้าลูกห้าลูกนะคะเนาะอ่ะมีขนาดที่แตกต่างกันไป จริงๆแล้วทำจากวัสดุง่ายๆ ก็คือเป็นท่อย่นเมื่อกี้นี่แหละ แล้วก็ใช้ฟองน้ำพันไว้ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าเวลาที่โดนน้องๆจะหัวแตกนะคะ ก็ หัวแตกอยู่ดีนะคะเราเล่นเราเล่นนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องมีสมาธิห้ามวอกแวกไปไหนนะคะ เพราะว่ามันอาจจะตกใส่เราก็ได้นะคะ เตรียมรับมือไว้เนาะ ทีนี้พี่แอมจะให้น้องช้อนทองเนี่ยนะคะทำแบบนี้นะอ่ะหนูยืนตรงนี้นะคะ พอเวลาที่เดินเครื่องปุ๊บมันจะมีแรงดูดมหาศาลเลยหนูก็เอาอันนี้ใส่เข้าไป อ่าใส่เข้าไปแล้วหนูดึงไว้ก่อนนะ ถ้าพี่แอมบอกว่าปล่อยหนูค่อยปล่อยนะ โอเคอ่ะถือไว้ตรงนี้อ่ะเรารู้แล้วเนาะนี่พี่ก็อ่ะเราจัดระเบียบให้ดีนิดนึงประมาณนี้นะคะเนาะโอเคเดี๋ยวพี่แอมจะสวมกับเครื่องดูดฝุ่นกันสักนิดหนึ่งนะคะ นี่นะคะ โอเคแล้วลองมาดูว่าจะสำเร็จหรือเปล่านะคะอ่าการทดลองทุกครั้งนะคะก็ ประสบความสำเร็จทั้งหมดเลยแต่รอบนี้ลองดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะโอเคอ่ะเดี๋ยวใส่อุปกรณ์ป้องกันสักนิดนึงเนื่องจากว่าระหว่างทำการแสดงเนี่ยเสียงปืนมันจะดังค่อนข้างมากอ่าใช่ไหมคะเราต้องใส่นิดนึงอ่ะโอเคเดี๋ยวให้หนูใส่เองดีกว่าลองดูค่ะโอเคสวมเลย อ่ะเรียบร้อยนะคะ ส่วนน้องตัวเล็กนะคะ ก็ใส่เช่นกันนะคะอ่ะลองดูนะพี่สวมให้เนาะโอเคนี่ค่ะอ่ะ ได้ดูนะอ่ะโอเคนะคะ ไม่หนีบหูเนาะได้ยินเสียงพี่ไหมคะ อ่ะได้ยินได้ยินนะคะได้ยินไหม ได้ยินได้ยินอ่ะพอพอได้ยินลดเสียงนิดหน่อยนะคะโอเคเดี๋ยวทีนี้ระหว่างที่พยายามเดินเครื่องนะคะ เสียงมันจะดังนิดนึงน้องๆที่นั่งอยู่ด้านล่างก็คือเอามือมือปิดหูไว้บ้างก็ได้นะคะเนาะเอาบางคนอาจจะทนเสียงแหลมๆไม่ได้นะคะนี่กระสุนปืนของเราอยู่ทางด้านนี้นะคะเนาะเออเราสามารถหยิบได้นะคะอ่ะแล้วเรามาดูกันนะคะอ่ะเรามีหน้าที่ค่ะ อันนี้ปิดนะคะโอเคอ่ะถือไว้ถือไว้ถือไว้โอเคจับดีจับดีอ่าเดี๋ยวขอเดินเครื่องนะคะอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะคะอ่ะซ้อมกันสักนิดนึงโอเคอ่ะถือไว้ก่อนถือไว้ก่อนถือไว้ก่อนเอานี้ปิด ปิดเลยโอเค